สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ มาพบมาพ้อกับช่องดวงใจแฟนเพจอีกเช่นเคยค่ะทุกท่านค่ะ เช้าวันนี้เช้าวันที่ 7 ตุลาคมค่ะ พศ 2566 ค่ะทุกท่าน วันนี้เราอยู่ตลาดนัดโคกระบือชมพูบุตรค่ะอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะทุกท่านค่ะเฮาสิมาสอบถามราคางัวควายอีกเช่นเคยค่ะทุกท่านว่าราคาสิเป็นจังไหนนะคะ พี่น้องตัวแรกแหกมานค่ะ มาพ่อแม่สาวแดงๆค่ะ ได้จักเดือนแล้วครับ
ของปีเดือนนี้เหรอครับ
เขาปีเดือนนี้12 เดือนเนาะเนี่ยเป็นลูกไผ
ลูกฮิวโก้
ฮะ
ฮิวโก้มั้ง
ฮิวโก้
มีใบอยู่
ลูกฮิวโก้ค่ะมีเอกสารใบหลอดครบเนาะ
ครับ
เขา12 เดือนนี่เพิ่นมานะคะถ่ายลอยประมาณโอ้เป็น10เกือบ4บอกบวกลบเนาะ
140นี่แหละครับ
38แม่138จะไปเอาแดงเข้มดีเนาะ นี่แหละค่ะ เป็นออกเขาบีเนาะเนี่ยเขาแบบนี้โบโพโบโพใหญ่ค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะก็มีแต่ว่าแห่งบ้านเขาเอิญว่าเขาบีเนาะ
ครับ
แบบนี้ค่ะผมมีแต่มีแต่น้อยเนาะ
ก็ครับ
ขอแข้งขอขาแม่นี่เป็นโครงสร้างที่ใหญ่ยาวสูงเนาะ เนี่ยค่ะ แดงโบดค่ะพี่น้องกล้ามสะโพกขาใหญ่ค่ะ เงาหางหัวหางลามดีค่ะ โอ้เงาหางใหญ่เนาะ
ครับ
นี่ละค่ะเป็นลูกฮิวโก้ค่ะพี่น้องเอกสารใบหลอดครบนะคะเมื่อ12 เดือนผู้ใดกำลังมองหาสาวหน่อยไปเลี้ยงค่ะเนี่ยค่ะเชื่อง แผงข้อยุ่ยๆค่ะเม็ดสีแดงเข้มเลยนะคะ โครงสร้างมาดีค่ะ ถ่ายสะโพกใหญ่ค่ะ ตัวนี้เนาะเลี้ยงไปอีกกันนะ ขึ้นมากค่ะพี่น้องคะบ่ผิดหวังค่ะ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวได้42ครับ
42,000 บาทต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองหน่อยครับ
ต่อรองได้ค่ะ 42,000 บาท
แม่น
น้องเพิ่นห้องไว้ค่ะ ราคานี้ต่อรองได้ค่ะ เนี่ยถ่ายสะโพกเป็นตาเอาอยู่ค่ะพี่น้อง แดงโบดเข้มๆเลยหัวหางลามๆเป็นโครงสร้างใหญ่ยาว เนี่ยค่ะแข้งของขากล้ามสะโพกใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะ ลึกสะดือก็ดีค่ะเอาบ่มีตำหนิ เพิ่นรับประกันค่ะ เนี่ยค่ะแผงคอย้วยๆเลย เอาขอเบอร์ติดต่อครับ
080
080
106 106
106
3200
3200นี่ค่ะเพิ่นจูงให้เบิ่งแล้วเนี่ยโอ้ย่างดีพี่น้องเนี่ย โอ้สวยสวย พอฟังได้เนอราคานี่ต่อรองได้พร้อมเนาะ มันๆครับ
ครับ
พี่น้องมาพ่อแม่ท้อง บอกสวยๆค่ะเฟรมใหญ่ๆเนาะมา เม็ดสีแดงเข้มค่ะ
ดี สีงามครับ
แม่จะเป็นวัวกระดูกใหญ่ค่ะพี่น้องคะเนี่ยค่ะ เป็นโครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่ค่ะเฟรมใหญ่ๆเลยท้องที่เท่าไหร่คะพี่
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองไซยังไปค่ะ
บักไอ้ธนเดชครับ
ธนเดชอ๋อไส้ธนเดชไปได้จักเดือนค่ะ
ได้ 7 เดือนกว่าแล้วครับ
ฮะ
7 เดือนกว่าแล้ว
7 เดือนกว่าแล้วตรวจยังคะ
ว่าตรวจแต่ว่าให้ตรวจครับ
ให้ตรวจครับรับประกันเนาะ
ประกันเลยครับ ประกันครับ
เพิ่นว่าให้ตรวจเลยรับประกันค่ะว่าท้อง7 เดือน
ตัวเราจะเอาก็ได้
ว่าพี่ว่าเอาประกันให้100%
ตกใจไว้ไว้ลงกับลงครับเดี๋ยวมือก็ได้
เบิ่ง สะโพก ถ่า สะโพกนะ โอ้เฟรมใหญ่ค่ะในกำลังมองหาเมียทองไปไว้ค่ะไว้กินน้องค่ะพี่น้องได้7 เดือนแล้วเพิ่งเงาหางป้า ตัวหางลามค่ะสูงประมาณ 147
40 บวก 40 บวกครับ
47ค่ะพี่น้องเกือบหาบุรค่ะเม็ดสีออกแดงเข้มนะคะแดงเข้มๆเลยนะคะ
เจ๊
เป็นกระดูกง่ายค่ะ เป็นง่วงกระดูกง่ายโค้งสร้างมาดีค่ะคอแข้งคอขาดีค่ะกีบเล็บสวยเนาะ
ครับ
ลึงสะดือลากยาวค่ะเนี่ยค่ะ มีพันธุกรรมที่ชัดเจนเลยค่ะเนี่ยค่ะ ผู้ใดกำลังมองหาแม่บอกค่ะ นี่แหละค่ะห้อง7 เดือนแล้วเนาะ
ครับผมประกัน
ตัวนี้ห้องไว้จักบาทค่ะ
55,000ครับ
55,000รับประกันตามนี้เนาะรับประกันท้องด้วยค่ะเอาไปตรวจได้เลยมันมานะคะ
ครับผม
โอ้พี่น้องสะอ่อนเนาะ55,000ต่อรองได้พร้อมรับประกันตำนี้รับประกันท้องเนาะ
ครับผม ได้ครับ ครับ
ว่ามาจากไสคะ
อาจสามารถครับ
อาสามารถ101เฮาค่ะพี่น้องคะเนี่ยค่ะ
ครับผม
โอ้สะอ่อนเฟรมไง ต่อรองได้ราคานี่โอ้เป็นตาเอาไปกินน้องบ่กี่เดือนเนาะ
ครับผม
7 เดือนแล้วเอาพี่น้องว่าผิดหวังค่ะแม่นี่งามอีหลีขอเบอร์ติดต่อค่ะ
084
084
675
675
4025
4025ค่ะ
ครับเชียงพร้อมอย่างดี
เชื่องค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะเอา
เอาเดี๋ยว
พี่น้องมาพ่อแม่ทองเฟรมยังไงนะนะอีกค่ะทองที่ใดของเพิ่นจ้ะ
ที่สองครับ
ทองที่สองค่ะพี่น้องค่ะป้า เป็นเฟรมกระทบใหญ่ๆหนาๆค่ะ เฟรมใหญ่เฟรมหนาดีค่ะแม่นี่เม็ดสีแดงเข้มนะคะโบดๆเลยค่ะโอ้คีบคอขาโบดค่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะเบิ่งช่วงท้ายค่ะ เบิ่งช่วงท้ายก่อน โอ้ กล้ามสะโพกขาค่ะโอ้หนังดีค่ะพี่น้อง พันธุกรรมดีมากๆเลยค่ะเงาหางใหญ่ค่ะพี่น้องคะเนี่ยค่ะ หัวหางลำลามเนาะ เนี่ยค่ะ พี่น้องหัวหางลำลามเลยนะคะ สะโพกหนาๆค่ะลึงสะดือสวยๆค่ะพ่อท้องจักเดือนจ้ะ
4 เดือนครับ
4 เดือนใส่ยังไปจ้ะ
ใส่ไอ้กัปตัน
นี่ยังก็กัปตัน ใส่กัปตันพารวย ใส่กัปตันพารวยไปนะคะท้อง4 เดือนรับประกันท้องมาจ้ะพ่อ เอกสารใบหลอดครบเอกสารใบหลอดครบค่ะท้องที่ไหนก่อนค่ะ
สองครับ
ท้องที่สองนะคะ พี่น้องค่ะใส่กัปตันพารวยไปค่ะได้4 เดือนแล้วค่ะรับประกันท้องนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องโค้งสร้างไงค่ะสูงประมาณ145บวกได้นะพ่อเนาะ โอ้พี่น้องงามอีหลีจ้าสิถอยออกมาไกลๆเห็นเต็มตัวค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ เฟรมใหญ่เฟรมหนาอีหลีค่ะพี่น้องบ่มีตำหนิอย่างเนาะพ่อเนาะรับประกันให้เลยเอาพ่อขอเบอร์ติดต่อค่ะ
065
065
247
247
2688ครับ
2688เนาะเอาขอบคุณค่ะพ่อมันมาเด้อ พี่น้องพ่อแม่ทองค่ะโอ้หัวโหลดน้ำเขาเนาะ
ครับผม
เฟรมใหญ่เฟรมหนาค่ะอเมริกันบามันนะคะบอกดีบอกสวยค่ะเฟรมใหญ่
เป็นลูกของ CY ครับ
ใส่ได้จักเดือนซีไว้
บ่ตัวเพิ่นเป็นลูก CY ครับ
โอ้เพิ่นเป็นลูกของCY 096ป่ะ
แม่นครับ
ตัวแม่เพิ่นเป็นลูก CY 096ค่ะแต่ว่าท้องแล้วท้องจักเดือนคะ
5 เดือนกว่าครับ
5 เดือนกว่ารับประกันท้องเนาะนี่คือเอกสาร
ตรวจแล้วครับผมตรวจมาแล้ว
DL
โอ้โจ
นี่ค่ะ BL นะคะ
2เมษาครับ ผสม
7/15115ค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะกำหนดคลอดที่กุมภา67โอ้ปีใหม่แล้วพอดีเลยเนาะได้กินน้องพอดีเลยพี่น้องค่ะกำหนดคลอด2 เมษาเมษาพฤษภามิถุนา เมษา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา7 เดือน7 เดือนประมาณนี้ แมนก็สิเข้า7 เดือนค่ะพี่น้องเอากำหนดคลอด กุมภาค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ปีใหม่แล้วพอดีค่ะผู้ใดจะไปไว้กินน้องค่ะรับประกันท้องรับประกันตำนี้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งข้างทางพุ่นค่ะเดี๋ยว
ครับผม
เห็นว่าชัด นี่ค่ะพี่น้อง หยิบเล็บสวยๆเนาะบ่มีตำหนิหยังเนาะ
รับประกันให้ครับ
สูงประมาณ145ค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้ค่ะ ถ่ายสะโพกกล้ามขาใหญ่ค่ะเพิ่นบ่คายนิ่งเนาะเพิ่นเข้าสนามไหม นี่นะคะเป็นโครงสร้างบอกสวยมากดีค่ะตะหนอกใหญ่ๆเลยค่ะ
เข้าตลาด
แมนๆจ้ะบ่เคยเข้าตลาดเพิ่นว่าเนาะตัวนี้ห้องไว้จักบาท
77,000
77,000 บาทต่อรองได้บ่ค่ะ
ได้ครับ
ห้อง7 เดือนจะเข้า7 เดือนแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นห้องไว้77,000 บาทเพิ่นเป็นลูก CY096ค่ะลูกในท้อง BL ค่ะพี่น้องเพิ่นใส่ไว้เนาะเพิ่น
แม่นครับ
น่ะเยี่ยงหัวเพิ่นเลยค่ะพี่น้องโอ้ ท้ายสะโพกหนาดีค่ะตัวนี้ หัวหางลำลามเงาหางใหญ่ๆบ่มีตำหนิเนาะค่ะเนาะ
รับประกันให้ครับ
สาวทองแรก
แม่นครับเจ้าคู่ครับ
สาวทองแรกค่ะพี่น้อง
ฟันแยกคู่นึงครับ
ค่ะสาวทองแรกโอ้เชื่องอยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่นเห็นตื่นสนามซื่อๆเอ้าเพิ่นรับประกันทองรับประกันตามนี้ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
098ครับ
098
631
631
5213ครับ
5213เนี่ยค่ะ โอ้สวยค่ะพี่น้อง เฟรมใหญ่เฟรมหนาเลยค่ะ พันธุกรรมดีมาก มีพันธุกรรมที่ชัดเจนเนี่ยค่ะเพิ่นนิ่งให้ทายแล้ว เฟรมหนาเลย
77ครับ
เอามันหมานค่ะมันหมาน มาพ่อแม่สาวหน่อยหัวโลนค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะ หัวโลนเนาะ ได้เดือนละครับ
9 เดือน
9 เดือน เนี่ยค่ะสีแดง ออกสีไอ้เผือกเนาะเนี่ยค่ะโบดอยู่ เนี่ยค่ะ9 เดือนพี่น้องคะประมาณ130บวกได้เนาะความสูงเนี่ยค่ะ ขาดาบขาสะโพกไทยนะคะหัวหางลามดีค่ะเป็นข้าวเปลือกนะคะออกสีข้าวเปลือกแต่ว่าเห็นโบด นี่แหละค่ะหัวโลนทำเขาเรียบร้อยค่ะ สาวนางลอยผู้ใดกำลังมองหาค่ะไว้9 เดือนเป็นลูกใครครับ พุตัน999เป็นลูกสาวของพุตัน999ไว้9 เดือนค่ะพี่น้องค่ายสูง130บวกค่ะเนี่ยค่ะลึกสะดือสวยๆค่ะกาบสะโพกขาดีๆเนาะเอาแค่คอขาว่ามีตำหนิเนาะรับประกันตำหนิ ให้ค่ะนี่ค่ะ โอ้เชื่องดีเนาะ เชื่องดีเนาะเปิดไว้จักบาทครับ
39,000
39,000 บาทต่อรองได้ปะครับ
ได้
ต่อรองได้รับประกันตำหนิด้วยนะคะเนี่ยค่ะโอ้เชื่องดีค่ะพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาสาวหน่อยค่ะราคาพอฟังต่อรองได้เนาะครับเนาะ ขอเบอร์ติดต่อครับ
062 192
062 792
192
192
1213
1213ง้อเข้ามาจาก
ไอ้น้ำมนต์กสิณครับ
นามนจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะนี่ค่ะ39,000ง้อสาวหน่อยเชียงเชียงแบบนี้ละค่ะพี่น้องค่ะมีเอกสารใบหลอดครบเนาะ
มี
เอาฝากไปน้ำแน่ค่ะเนี่ยค่ะราคาพอฟังอยู่เนาะเอาครับมันหวานครับผม
มันห้อยอย่าง
พี่น้องมาพ่อแม่สาวไก่ผสมนี่เนาะ
โอ้ย
อายุเท่าไหร่คะ
ตายเด้อ
เป็นสาวสองรอบแล้วเนาะประมาณ18-19 เดือนเนาะ นี่แหละค่ะเฟรมใหญ่เฟรมหนาค่ะไทยหนาๆใหญ่ๆค่ะเงาหาง
งามกลางงามแน่แท้
โอ้ นี่ค่ะคุณพ่อจันสุรอ
โอ้สุดยอด
แม่สาวหัวโลนนะคะพี่น้องหัวโลนถ้ำเขาค่ะ นี่แหละค่ะผู้ใดกำลังมองหานะคะสาวใกล้ผสมค่ะพี่น้องเพิ่นว่าเป็นสัตว์สองรอบแล้วเนาะ
ค่ะ
ถ่ายประมาณ140บวกค่ะประมาณนี้นะคะบวกลบเลยค่ะลึงสะดือสวยบ่ค่ะ
สวย
กล้ามสะโพกขาดีค่ะเฟรมใหญ่เฟรมดีอยู่ค่ะพี่น้องเม็ดสีแดงเข้มๆเลยนะคะเป็นโลนถ้ำเขาเนาะ
ค่ะ
บ่มีตำหนิตำน้อยอย่างเนาะค่ะเนาะ
นี่จ้า
นี่แหละค่ะผู้ใดกำลังมองหาสาวไก่ผสมหรือว่าพ่อผสมเพิ่นว่าเป็นสัตว์สองรอบแล้วเนาะนี่แหละค่ะเป็นโลนเฮ็ดเขาเรียบร้อยเป็นลูกไผคะ
ลูกซี่ไล่ค่ะใบหลอดครบค่ะ
CY096 CY096 เอกสารใบหลอดครบค่ะทุกท่านใครที่กำลังมองหาสาวใกล้ผสมนะคะนี่ค่ะเอกสารนะคะอยู่ที่นี่ค่ะมีให้ครบเลยนะคะ นี่แหละค่ะอ้าวเปิดไว้เท่าไหร่คะตัวนี้
59ค่ะ
59,000 บาทค่ะได้เฟรมใหญ่เฟรมหนานะคะทุกท่าน59,000ต่อรองได้ไหมคะ ต่อรองได้ค่ะเนี่ยค่ะ ต่อรองได้โอ้บังเหงาหางพี่น้องสอน จะมาใหญ่มาหนาแท้ ค่ะงานคุณผู้ชายคุณพ่อบอกอุ้ยแต่ว่าน่ารักแต่คุณพ่อบอกงานคุณผู้ชาย นี่แหละค่ะ59,000ต่อรองได้รับประกันตามนี้เนาะ
จ้าประกันตำ
นี่แหละค่ะพี่น้องผู้ใดกำลังมองหานะสาวใกล้ผสมนะคะพันธุกรรมมาดีค่ะโครงสร้างมาดีเม็ดสีแดงเข้มนะคะกล้ามขาสะโพกดีค่ะแผงคอยุ่ยๆนะคะแดงโบดเข้มๆเลย59,000 บาทนะคะเดี๋ยวเขาจะไปขอเบอร์ติดต่อเพิ่นค่ะ ขอเบอร์ติดต่อค่ะ เดี๋ยวหนูอ่านอะไรกันค่ะ
จำบ่ได้
พี่น้องนี่ละค่ะ061นะคะ1593247ค่ะนี่ละค่ะเบอร์โทรติดต่อเนาะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาสอบถามเพิ่นเนาะค่ะ
แม่จ้า
อยู่ไสคะ
อยู่สุวรรณภูมิค่ะ
สุวรรณภูมิ101เนาะอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด101ค่ะงัวเฟรมใหญ่เฟรมหนาแม่สาวพร้อมผสมค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะเอ้า ขอบคุณค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ